อันนี้ก็เป็น แอปพลิเคชันบน iOS ที่ช่วยในการเรียนภาษากัมพูชา ได้อย่างสะดวกมากขึ้น ตัวอักษร
ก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  ก
กัง กัง
ตัวนี้ก็อ่านว่า
กัง
กัก
กัง
ตัวก
ก
ดูอักษร สึกจะมี3แบบ เขียนไม่ง่ายเลยก
ก
ก็เลื่อนปุ๊บ ก
คอ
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 แคม แคม แคม
นี่ก็เป็นตัวอย่าง
แคม
แคป
แคม แคม
แคปถ้าเป็นภาษาไทยคงอ่านว่าขำนะ <laughs> ขำคำ
แคม
แต่กัมพูชาแคป
แคม คอ
คอ
คอ กู
กูกู
กู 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 กู
โกมัน ตัวอักษร ทางขวาจะเขียนยากนิดนึงแต่ทางซ้ายนี่ เขียนง่ายขึ้นแล้วก็มีตัวอย่างมาให้
กุล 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 กุล
กุลกุล
กุล
ตัวอักษร ไม่ง่ายเลย
กู
go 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 ออกเสียงยาก
กู
นิดหน่อย ออกเสียงไม่ง่ายเลย